หลังจากที่เราใช้ทิชชู่เปียกหมดแล้ว ฝาตัวนี้ สามารถเปิดปิดได้ เราจะนำไปทำประโยชน์อะไร เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็นิยมใช้กันนะคะสำหรับทิชชู่เปียก แต่ว่าหลังจากที่เราใช้หมดแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นฝาตัวนี้ไหมคะ ใช้งานได้ดีนะคะ เราสามารถนำที่ปิดเปิดตัวนี้นะคะ ไปปิดปลั๊กไฟนะคะ เพื่อกันน้ำกันแมลงมดต่างๆนะคะ เข้าไปในปลั๊กไฟได้แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะต้องลอกฝาปิดเปิดตัวนี้ออกจากถุงเขานะคะ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ ค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือ เราจะใช้ปืนกาวช่วยนะคะ เพื่อยิงกาวให้ติดกับตัวนี้เพื่อไปติดปลั๊กไฟค่ะ เดี๋ยวลงมือกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรายิงกาวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดปลั๊กไฟกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ เราก็จะนำมาติดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เวลาไม่ได้ใช้งานเราก็ปิดแบบนี้ค่ะ เวลาจะเปิดใช้งานก็เปิดแบบนี้ได้แบบสะดวกสบายนะคะ กันทั้งมดแมลงเศษน้ำกันได้หมดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การนำของเหลือใช้กับนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
เวลาใช้งาน
ก็เปิดใช้แบบนี้ค่ะ เวลาเลิกใช้งานก็ทำแบบนี้ค่ะ